สวัสดีครับ ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันที่วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับผม โดยวัดแห่งนี้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญนะครับผม มีประวัติศาสตร์ที่ค่อนข้างยาวนาน มีอายุราวๆสามร้อยปี เริ่มก่อตั้งในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลางนะครับผม เคยผ่านจุดที่เรียกได้ว่าเป็นวัดที่เป็นศูนย์กลางของการศึกษาบาลี แล้วก็จนถึงจุดที่เรียกได้ว่าตะเป็นจุดที่ตกต่ำไม่มีพระมาดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสเลยนะครับ ใช่ไหมครับคุณพัชระ
ใช่ครับ โดยสถานที่ของวัดแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ในเขตภาษีเจริญฝั่งธนบุรี บริเวณปากคลองด่านเชื่อมกับคลองบางกอกใหญ่ จึงเรียกว่าวัดปากน้ำครับ โดยอาจกล่าวได้ว่าสถานที่แห่งนี้เป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวพุทธ และผู้คนฝั่งธนบุรีมาอย่างยาวนาน และยังเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญที่ดึงดูดทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติหลั่งไหลเข้ามาครับ
โดยวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ เคยเป็นที่จำพรรษาของพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดเมื่อปีพศ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ครับ โดยท่านถือเป็นปูชนียบุคคลที่มีความสำคัญต่อพระพุทธศาสนา และวัดปากน้ำเป็นอย่างมาก ใช่ไหมครับคุณปราช
ใช่ครับผมหลวงปู่สดท่านเป็นผู้ริเริ่มให้มีการสอนวิปัสสนากรรมฐานนะครับผมในสมัยของท่านเนี่ยวัดนี้มีการตั้งทั้งโรงเรียนสอนพระปริยัติธรรมตั้งสำนักทั้งนักธรรมแล้วก็บาลีทำให้ วัดแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางของพระพุทธศาสนาในด้านการศึกษาบาลีในช่วงนั้นทำให้มีทั้งพระภิกษุ สามเณรแล้วก็สาธุชนเข้ามาศึกษากันอย่างมากมายทำให้วัดแห่งนี้เจริญรุ่งเรืองขึ้นเป็นอย่างมากครับ
นอกจากนี้นะครับ หลวงปู่สดยังเป็นผู้ค้นพบ และบรรลุหลักธรรมธรรมกายอีกด้วยครับ ทั้งหมดนี้เป็นประวัติเพียงเบื้องต้นของวัดปากน้ำเท่านั้นครับ และนี่ที่นี่นี้ยังมีสถานที่ที่น่าสนใจอีกหลายสถานที่เชิญรับชมได้เลยครับ
โอเค ก็มาถึงจุดที่เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์กันนะครับ ก็คือพระพุทธรูปองค์ใหญ่นี้นะครับ แต่ก็น่าเสียดายที่ว่าตอนนี้เนี่ยท่านเขากำลังถูกบูรณะอยู่นะครับ เราก็เลยยังไม่ได้เห็น อ่าทองคำอะไรอย่างนี้ครับ ก็ <coughs> พระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยสูงประมาณ หกสิบเก้า เมตร แล้วก็ฐานเนี่ยกว้าง สี่สิบ นะครับ มาจากนิมิตของหลวงพ่อสดที่ตอนนี้ท่านได้นั่งสมาธิก็ได้เห็นพระพุทธรูปองค์นี้นะครับ
โดยพระพุทธรูปองค์นี้นะครับเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิที่สร้างขึ้นจากทองแดง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และทองคำแท้อีก สิบสอง กิโลกรัมนะครับนะครับนะครับ โดยถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นศูนย์รวมจิตใจของพุทธศาสนิกชน และรำลึกถึงหลวงพ่อสดจันทสโลครับ
สถานที่ที่อยู่ด้านหลังผมตรงนี้นะครับผมมีชื่อว่าพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลนะครับเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยมผสมทรงกลมนะครับผมสร้างโดยมีต้นแบบมาจากวัดโลกโมลีนะครับผมโดยสำหรับความหมายของชื่อเจดีย์เนี่ยมาจากคำว่ามหารัฐที่หมายถึงแผ่นดินอันยิ่งใหญ่กับคำว่ามงคลที่มาจากราชทินานามของพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงปู่สดนั่นเองครับผมโดยภายในเนี่ยจะแบ่งการจัดแสดงออกเป็นห้าชั้นไปรับชมกันเลยดีกว่าครับ
โอเค ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นหนึ่งของเจดีย์ครับ ก็คือเป็นห้องมหาชนคุณอารมณ์ครับผม
ซึ่งห้องนี้ครับนอกจากจะเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธบารมีมงคลแล้ว ก็ยังมีสิ่งของเครื่องใช้โบราณต่างๆอีกจำนวนมากครับเช่นเรือ เครื่องมือทางการเกษตร เครื่องมือเบญจรงค์และอื่นๆอีกมากมายเลยนะครับ ก็จะมี ก็จะมีประมาณนี้ครับของชั้นหนึ่ง
และตอนนี้ผมกำลังขึ้นชั้นสามครับก็คือสังฆคุณารมณ์ มันเป็นชั้นที่ประดิษฐานพระรูปและเป็นพิพิธภัณฑ์ส่วนตัวของสมเด็จพระมหามังคลาจารย์นะครับ ก็คือจะมีของสะสม ต่างๆนานาของท่านครับแล้วก็มีของที่ท่านได้รับสักการะมาครับก็คือเป็นพวกพัดโบราณที่เห็นอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็จะมีพระพุทธรูปครับเดี๋ยวผมจะพาเดินดูครับ มา นี่ จะมีเห็นไหมครับว่าจะมีหลายองค์เลยแล้วก็มีพัด แล้วก็มีประวัติของท่านที่ท่านเขียนด้วยลายมือเองครับผมจะพาไปดูกัน มาไป อ่ะโอเคอันนี้เป็นสมุดบันทึกของท่านนะครับ แค่นี้ครับขอบคุณครับ
ตอนนี้พวกเราได้แบ่งกลุ่มกันมานะครับ ก็
อ๋อใช่
แล้วก็อยู่ตรงนี้อ่ะ
นี่แหละครับคือพระพุทธรูปที่เราได้พูดอธิบายไปตอนแรกเลยนะครับ
ก็เนี่ยครับ ที่ผมพูดก็เขายังก่อสร้างไม่ยังไม่เสร็จนะครับ อ่ะ
นี่เขาบูรณะเขาบอกว่าจะเสร็จภายในเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ
<laughs> ยังไม่เสร็จเลยก็เดี๋ยวกลับไปดูอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ที่เขากำลังถ่ายข้างในเจดีย์นะครับ
ตอนนี้นะครับเรากำลังเดินขึ้นมาที่ชั้นที่ห้านะครับผมชื่อว่าห้องพุทธคุณารมณ์นะครับผม ภายในจะประดิษฐานเจดีย์แก้วองค์แรกของโลกนะครับผม ชื่อว่าพระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคลนะครับผมโดยสร้างโดยมีต้นแบบมาจากพระมหาเจดีย์มหารัชมงคลนะครับผม โดยจะสร้างจากแก้วสีเขียวมรกตนะครับผมลายกระแสน้ำส่วนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นพญานาคนะครับผมที่สร้างด้วยแก้วกว่าแปดร้อยชิ้นใช้เวลาสร้างถึงสามปีเลยนะครับผมจำนวนแปดสิบตนของพญานาคหมายถึงพระชันษาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มีแปดสิบปีนะครับผมโดยเป็นสัญลักษณ์ว่าพญานาคได้ปกป้องพระธาตุนั่นเองครับผม แล้วก็รอบนอกเจดีย์ของชั้นนี้นะครับสามารถไปชมวิวทิวทัศน์ของวัดจากมุมสูงได้นะครับผม